ย้ำนะ Keyword Ad คือหน้าคำค้น หน้าคำค้น นี่คือ Keyword Ad นะคะ หน้าคำค้น นี่ในแอปพลิเคชันนะคะ ในแอปพลิเคชัน หน้าคำค้นนะคะ ต่อไป Discovery Ads ที่ไหนบ้างนะคะ ที่ไหนบ้าง ลูกค้าจะเจอเราไม่ได้เจอจากคำค้น แต่เจอจากการคลิก สินค้าตัวใดตัวหนึ่ง ยกตัวอย่างอันนี้ที่แคปมาให้ดูก็คือ ลูกค้า นะคะ search คำว่าทีวีดิจิตอลลงไปในคำค้น อีบรรทัดแรกนี่คือ keyword ad นะ ถูกต้องไหมยิง keyword ad ยิง keyword ad คราวนี้นะคะรายการนี้เนี่ยนะคะ โปรใหม่ไม่ได้ยิง keyword ad โปรใหม่ยิง discovery ads ดังนั้นเมื่อลูกค้าคลิกค่ะ ลูกค้าคลิกตัวนี้นะคะ ของยี่ห้อใครก็ไม่รู้ใน Evertech ปุ๊บ ลงมาข้างล่าง จะเจอสินค้าที่คล้ายกัน ซึ่งโซน่ายิง Discovery Ads เห็นไหมคะ มีแคปมาให้ดู checklist ก่อนการยิง ad ก็คือ ก่อนจะยิง ad คุณต้องปรับปรุงรูปภาพสินค้าและคำอธิบายสินค้าของคุณ คุณต้องปรับปรุงในเรื่องของการตั้งชื่อเลือกสินค้าให้ตรงหมวดหมู่ ดูในเรื่องของราคา อย่าลืมเติมสต็อกด้วยนะ คะและอย่าลืมให้มันมีเรตติ้งให้มันมีรีวิวก่อนด้วยนะ ไม่รู้ว่าเทคนิคไหนแหละ ใครยังไม่เคยมีเรตติ้งไม่เคยมีรีวิวก็ต้องซื้อเองล่ะจุดเนี้ย เพราะฉะนั้นอัตราการคลิกมาจากอะไรคะ ก็คือสัดส่วนของอันนี้ค่ะ การคลิกที่เกิดขึ้น กับการมองเห็นค่ะ เขาขอวัดเป็นเปอร์เซ็นต์ เช่น นะคะ click through rate click through rate คืออะไร จากการมองเห็น 100 คน คลิกกี่คน แค่นั้นเอง มองเห็น 100 คน คลิก กี่คน แค่นี้ค่ะ ภาษาอังกฤษที่เขาชอบใช้คือ click through rate CTR ที่สำคัญมากค่ะ นะคะ เป็นตัวที่สำคัญมากก็คือ ผลตอบแทนจากการลงทุน ฟังแล้วเหมือนเข้าใจยาก จริงๆ เข้าใจง่ายมาก และโคตร ตะละสำคัญ ROI แต่ถ้าแปลง่ายๆก็คือว่า Return on Investment คือผลตอบแทนจากการลงทุน Return on Investment คือการลงทุน ถ้าเทียบง่ายๆ คือเขาเทียบให้เราดูระหว่าง นะคะเทียบให้เราดูระหว่าง ยอดขายกับค่าโฆษณา กลับมาเป็นเท่า เช่น เขาเทียบว่า จากค่าโฆษณาที่คุณลงไปเท่านี้คุณได้ยอดขายกลับมากี่เท่าคุ้มค่าไหมนับเป็นเท่า เราเริ่มทำโฆษณาปุ๊บเข้ามาที่หน้านี้เช็คเครดิตการทำโฆษณาอะไรให้เรียบร้อยมีเงินเข้ามาแล้วเริ่มนะคะเริ่มลง ad กันเลยดีกว่านะคะอันดับที่1สอนแล้วเจอสีส้มให้กดสีส้มเสมอกดเลยพร้อมกันเพิ่มโฆษณาใหม่ค่ะ พอกดเพิ่มโฆษณาใหม่ปุ๊บอ่ะสมมติไปเลือกมาแล้วนะ process นี้ทุกคนกดเลือกสินค้าที่ProMaiบอกให้เราเลือกไว้ค่ะ อ่ะคลิกเลือกสินค้าของตัวเองเลย อ่ะ พอเราเลือกเสร็จปุ๊บนะคะเลือกเสร็จปุ๊บพอเลือกสินค้าเสร็จปุ๊บกดยืนยันค่ะ พอเรากดยืนยันนะคะ Shopee จะขึ้นมาว่าเพิ่มโฆษณาใหม่เพิ่มโฆษณาใหม่ นะคะ Shopee บอกว่า คุณสามารถจะเลือกสินค้าได้ทีละเหมือนกับ50รายการเลยในการลงโฆษณาแต่ละอันนะคะแต่บอกเลยค่ะไม่ค่ะทำทีละตัว ทำตามนี้นะ อันดับแรกเริ่มทำให้เลือกอัตโนมัติพร้อมกับเลือกกำหนดด้วยตัวเองด้วยทั้งคู่เลยไล่ปิด keyword ที่มีค่าใช้จ่ายสูงแต่ไม่มียอดขายรายการไหนขายดีปรับจาก broad match เป็น exact match แล้วกลับมาดู ที่เราเคยเปิดอัตโนมัติไว้อะกับเลือกไว้ตัวเองไว้อะจะปิดอัตโนมัติหรือเปล่า ปิดไม่ปิดบอกไม่ได้ไปดูก่อนว่ามัน optimize มา ROI กับ CIR work ไหมอยากให้ดูว่า รายการนี้เราใช้ keyword คำว่าตู้เย็นเล็กแบบ exact match ราคาแนะนำอยู่ที่ 3.3 นะคะหมายประมูลไปแค่ 1.1 ลำดับการแสดงผลเขาบอกว่าอันดับโดยเฉลี่ยจะอยู่อันดับที่ 7 ประมูล ตู้เย็นเล็ก exact match อยู่ที่ 1.1 บาท แนะนำ 3.3 Shopee บอกได้แกจะโดนแสดงผลอันดับที่ 7 อยากรู้จริงเปล่าจริงเปล่า ก็เลยไปดูหน้าเว็บมาเลย เวลาเดียวกันค่ะ แสดงผลลำดับนี้ค่ะ บอกแล้วว่าอันนี้จะมาแสดงผลในจุดที่ในการตัดสินใจ ลูกค้ากำลังจะซื้อคนอื่น แต่คุณกำลังจะมาช่วงชิงลูกค้าไปที่จุดแคชเชียร์ ตรวจสอบคำนวณค่าใช้จ่ายตรวจสอบการแสดงผลที่หน้า ของ Shopee เสมอ เช่นตัวนี้หมายลองทำหมายก็จะตรวจสอบว่า อ้าว ขึ้นไหมนะคะ ขึ้นที่หน้าสินค้าแนะนำประจำวันที่เราลงไว้ไหม ปรากฏว่าขึ้นไหม อันนี้ตัวโฆษณาทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ในแอปพลิเคชัน ก็ขึ้น Discovery Ads ในช่วง 1 อาทิตย์ที่ผ่านมานี่คือดูข้อมูลย้อนหลัง 1 อาทิตย์แคปมาให้ดู ดูนี่ค่ะ อันนี้ จ่ายอยู่ 70 บาทกับ 50 บาทต่อวันนะคะ ใน 1 สัปดาห์ที่ผ่านมา ROI ที่เกิดขึ้นอยู่ที่ 40 เท่ากับ 30 เท่า คือหลักการเนี่ยก็คล้ายๆทุกๆอันแหละนะคะ ตั้งค่างบประมาณระยะเวลาเลือกรูปโฆษณาเลือกจุดปลายทาง สิ่งที่ต่างคือต้องมีการเลือกจุดปลายทางนะคะ Shop Ads คืออะไรเนี่ยหน้าตาของ Shop Ads เป็นแบบนี้ค่ะ เราจะแสดงผลเป็นชื่อร้านค้าด้านล่างของคำค้นหา ยกตัวอย่างนะ อันนี้แคปมาให้พวกเราดูเลยนี่เป็นเวอร์ชันของแอปพลิเคชันนะจ๊ะ ยกตัวอย่างเช่นไหมซื้อ Shop Ad คำว่าตู้เย็นมินิบาร์ นะ พอซื้อเสร็จปุ๊บเนี่ยจะมี ad ของร้านค้าขึ้นมาสูตรมากับตัว จากการเปลี่ยนคำโปรย และจากการเปลี่ยนหน้าที่ลิงก์ไป ยอดขายดีขึ้นจริงๆ การมองเห็นดีขึ้นจริงๆ Ad Discovery Ad Shop Ad CPAS ทุกอย่างยิงมาหมดแล้ว สัดส่วนเป็นแบบนี้ถ้าลองใช้ทุก ad สำหรับร้านค้าตัวเอง ยอดขายถ้านับจากก้อน ad อย่างเดียวไม่นับออร์แกนิกแล้วนะ ขอแยกออร์แกนิกออกไป ยอดขายจาก ad ถ้านับรวมยิง ad ทุกประเภท 100% นะคะ ส่วนใหญ่อะณตอนนี้ keyword ad เป็นสิ่งที่สร้างยอดขายที่เยอะที่สุด รองลงมาเป็น Discovery Ads Shop Ads น้อยนะ น้อยกว่าเยอะ แต่ยังคุ้มค่าในตัวมันเองแต่น้อยกว่าเยอะ CPAS CPAS โดยหลักการ คุมสู้ keyword และ Discovery ไม่ได้นะคะ บางเรื่องคุณจะเจอ keyword ที่มี performance สูงสุด ในกลุ่ม keyword ของสินค้าที่คุณเลือก คุณดันมันไปเรื่อยๆ ดันมัน keyword นั้นห้ามปล่อยให้หลุดมือ ยิงต่อเนื่อง ยิงต่อเนื่องกับ keyword ที่มีนะคะ performance สูงๆของคุณที่คุณ optimize มา แล้วถ้าคุณเจอสินค้าที่ไหมทำไหมเจอไงไหมเจอคำว่าสมมติตู้แช่แข็ง แล้วไหมเจอว่ามัน work มาก optimize จนเหลือ 0.9% CIR ไหมเจอแล้วว่า keyword บาง keyword return กลับมาพันกว่า ROI เราดันมันเป็น winner product ของเรา ไอ้ดันมันเป็น winner product คือยิง ad ต่อเนื่องคุณห้ามหยุดเลยตัวนั้นน่ะ นะคะแล้วดู ROI ดู CIR ถ้าคุ้มค่าทำต่อทำต่อทำต่อ ถ้าที่เป็น winner product คุณจะต้อง ยิง ad เพื่อตั้ง เกมรับไว้ด้วย ไม่ใช่ว่ามัวแต่ลุกลุกลุกของเก่าโดนคนมาเจาะฐานคู่แข่งลำดับตกลงไม่ได้ ตัวไหนที่ขายดีต้องคงสภาพให้ขายดีห้ามต่ำกว่าเดิม นี่คือของเดิมต้องไม่หาย ยิง ad ส่วนหนึ่งต้องเพื่อคงของเดิมเอาไว้ นะคะนี่คือบอกเกมรับไง winner product ของคุณคุณต้องรักษายิ่งชีพเลย